ภาวะสมองเสื่อมนะครับหรือว่ามีอาการหลงหลงลืมลืมอาการหลงหลงลืมลืมนะครับสามารถเจอได้บ่อยมากนะครับในผู้สูงวัยซึ่งสามารถส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่เฉพาะเพียงแต่ผู้สูงวัยนะครับยังเจอในกลุ่มที่อายุน้อยลงมาเรื่อยๆครับดังนั้นนะครับอภัยภูเบศรเนี่ยจึงได้เริ่มมีการค้นหาสูตรตำรับยาที่สามารถนำมาช่วยคนที่มีอาการหลงหลงลืมลืมซึ่งเราก็พบว่าในโบราณนั้นนะครับมีตำรับยาอยู่ตำรับชื่อว่าตำรับยากลีบบัวแดงเป็นตำรับยาพื้นบ้านครับประกอบด้วยสมุนไพรสามชนิดคือกลีบบัวหลวงบัวบกและพริกไทยครับสูตรตำรับนี้เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านโดยแท้จริงนะครับทางอภัยภูเบศรเนี่ยได้เริ่มนำมาใช้ในผู้ป่วยซึ่งจากการสังเกตนะครับก็พบว่าผู้ป่วยเนี่ยดูมีอาการดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มีการวิจัยยืนยันในภายหลังเนี่ยได้มีคณะทีมงานวิจัยเนี่ยได้เริ่มทำการศึกษาตัวผลของตำรับยากลีบบัวแดงในแง่มุมต่างๆโดยที่เริ่มมาตั้งแต่ในหลอดทดลองในสัตว์ทดลองนะครับจนสุดท้ายในมนุษย์ผลจากการวิจัยเนี่ยเราสนใจเรื่องว่ากลีบบัวแดงสามารถใช้เกี่ยวกับบำรุงความจำช่วยเหลือเกี่ยวกับสมองได้จริงหรือไม่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับอัลไซเมอร์ได้หรือไม่ในผลวิจัยนะครับชี้ไปในแนวทางเดียวกันครับทั้งหลอดทดลองและสัตว์ทดลองเนี่ยว่ากลีบบัวแดงเนี่ยสามารถช่วยชะลอความจำเสื่อมได้ในหลายๆกลไกการออกฤทธิ์ยานะครับด้วยเหตุผลตรงนั้นนะครับก็ได้มีการนำตัวกลีบบัวแดงเนี่ยเข้ามาศึกษาในมนุษย์นะครับซึ่งก็เป็นในเฟสแรกเราก็จะดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับแล้วก็ให้ผู้ป่วยเนี่ยทานตำรับกลีบบัวแดงเนี่ยนะครับต่อเนื่องเป็นระยะเวลาสามเดือนนะครับแล้วก็เจาะเลือดดูการทำงานตับและไตนะครับผลก็พบว่าก็มีความปลอดภัยนะครับไม่ทำให้ค่าตับหรือค่าไตขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับยาตำรับกลีบบัวแดงเนี่ยก็ถูกขึ้นทะเบียนในชื่อของอภัยบีที่มีสรรพคุณในการช่วยบำรุงสมองและช่วยเหลือการนอนหลับสำหรับกลไกการทำงานนะครับของกลีบบัวแดงอาจจะต้องทราบก่อนว่าตัวสมองเสื่อมเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรหลักๆเลยเนี่ยนะครับเราพบว่าคนที่มีสมองเสื่อมโดยเฉพาะอัลไซเมอร์นะครับมีโปรตีนอยู่ชนิดหนึ่งนะครับชื่อเบต้าอะไมลอยด์โปรตีนชนิดนี้มักจะพบมากครับในที่เป็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์ดังนั้นยาในแผนปัจจุบันเนี่ยจะมุ่งเป้านะครับไปลดการเกาะตัวของเบต้าอะไมลอยด์ตัวนี้ในสมองในแนวทางเดียวกันครับกลีบบัวแดงเนี่ยก็พบว่าสามารถลดการเกาะตัวของเบต้าอะไมลอยด์ในสมองได้ดังนั้นนะครับเราจึงเชื่อว่ายาตำรับกลีบบัวแดงเนี่ยมีแนวโน้มที่จะช่วยรักษา โรคอัลไซเมอร์ได้ในอนาคต ซึ่งก็จะเป็นการวิจัยที่ต่อเนื่องไปในอนาคตครับ เราเชื่อว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเกิดขึ้นได้จากหลาย ๆ สาเหตุครับ ทั้งการเกิดอนุมูลอิสระในสมอง หรือสารสื่อประสาทที่ไม่สมดุลนะครับ ดังนั้นการทดสอบยาเนี่ยอย่างเช่นกลีบบัวแดงเนี่ยเราก็จะดูในสองกลไกนี้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็พบว่ากลีบบัวแดงเนี่ยสามารถช่วยเรื่องเกี่ยวกับการต้านอนุมูลอิสระในสมองได้ สอง ก็คือช่วยทำให้สารสื่อประสาทเนี่ยกลับมาสมดุลได้เหมือนเดิม โดยสรุปแล้วนะครับกลีบบัวแดงเนี่ยสามารถออกฤทธิ์ช่วยเหลือเกี่ยวกับสมองเนี่ยได้ในหลาย ๆ กลไกพร้อม ๆ กัน ซึ่งทำให้ฟื้นฟูความจำรวมทั้งมีความปลอดภัยเมื่อกินต่อเนื่องนานถึง สาม เดือนนะครับ โดยที่เราให้คนไข้กินครั้งละ สอง แคปซูลเช้ากับเย็น สำหรับข้อควรระวังนะครับ ถ้าท่านดูในฉลาก ถ้าท่านมีความกังวลหรือสงสัย สามารถโทรมาปรึกษาที่อภัยภูเบศรได้ก่อนการใช้ยาครับ